สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้จะมีทุกๆวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองทุกท่านนะครับขอให้ร่ำรวยให้รวยนะครับสุขภาพไม่เจ็บไม่จนเป็นหลักเลยนะครับจะได้มีกำลังใจกำลังมีกำลังกายทำมาหากินนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับออกเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่งทุกวันทุกวันนะครับเด่น หนึ่ง สอง สาม นะครับเน้นที่ หนึ่ง กับ สองฟันธงที่ สอง นะ สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง อันนี้เด่นสุดนะ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง อันนี้หนึ่งเด่นนะครับ ตัวรองก็คือสาม สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะครับส่วนตัวรองก็คือสอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ชุดรองนะตามนี้ชุดวินก็ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เลยนะครับ จดเอานะครับเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัวนะครับ เน้นที่สองนะสองนะครับ สองห้าสองเจ็ดเด่นสุดนะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดรองนะครับ อ่าส่วนตัวรองส่วนตัวรองก็ สองหกนะครับหนึ่งหกนะ อันนี้ก็ตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ อันนี้วินนะแบบนี้นะครับ ใครจะรูดก็รูดที่สองนะครับเป็นหลักนะ หนึ่งเป็นรองนะครับสามเป็นรองนะครับประมาณนี้ครับ แต่ขอฟันธงที่สองห้านะครับ สองเจ็ดนะครับ สองหกรองนะ แบบนี้นะครับ คิดว่านะหรือว่าห้าใครชอบหนึ่งก็จัดหนึ่งไปนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับดาวโจนส์วันถัดไปนะครับ วันมีทุกวันทุกวันนะครับไม่ต้องกลัว ว่า จะล้างแค้นวันไหนก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ